โขทัย
นี่ถึงเมืองหลวงแล้วเหรอไม่ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ไอ้ยอด มานี่นะเพื่อน
สงสารมึงจังเลย
คือเข้ามาในเมืองหลวงเนี่ยกูเจออะไรแปลกใหม่เยอะแยะเลยว่ะเพื่อน
อะไรแปลก
แต่ถ้าเกิดว่ากูขอให้มึงทำอะไรให้กูอยากเนี่ยได้ไหม
ได้
จริงๆนะ
ว่ามาที่จะให้กูทำอะไร
กูอยากกินไอ้ลูกขาวๆเนี่ยไว้ยอด
เนี่ยเหรอ
เออมันน่าจะชื่นคอ
เฮ้ย
เดี๋ยวตบหัวลั่นเลยมันกินได้ที่ มันกินไม่ได้
ไปกินอะไรอ่ะ
มึงนี่สอนนิสัยบ้านนอกเขารู้จริงเลย
คอยบอกเพื่อนมันไป
มันกินได้ที่ไหนเล่า
เออ
มันยังไม่สุก
เฮ้ย
อะไรยังไม่สุก
เนี่ย
พอกันเลย
ใช่ที่ไหนเล่ายอดมันเน่าแล้ว
แม่ไอ้นี่ก็ไปเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเพื่อน
จะกินมั่วเลย
ไอ้ลูกขาวๆเนี่ยไอ้ข้างล่างเนี่ยไม่ใช่ของกิน
คืออะไร
เป็นหลอดไฟ
หลอดไฟเหรอพี่ยา
กินไม่ได้กินไม่ได้ใจเย็น
และที่เป็นสีชมพูสีแดงนั่นน่ะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่แหมมึงก็ขยันนะ <laughs> ไม่ต้องเดี๋ยวมีของกินเพียบกูเห็นไปไกลเพราะต้องการอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ยา
เอางี้รอนี่ก่อนเดี๋ยวไปหาเสด็จแม่แล้วเดี๋ยวออกมารับนะ
พี่ยาราชบุตร
อย่าหนีไปไหนนะเพื่อนเดี๋ยวหลง
ไม่ไปไม่ไป